ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ยู เอ็ม พี Tiger King skin ปืนใหม่ อาวุธพยัคฆ์ร้ายแห่งพงไพรเป็นเจ้าของคมเขี้ยวนี้กันได้แล้ว ที่ตู้สุ่มเวเปอร์รอยัลระยะเวลาการวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ตัวละครใหม่ K ศาสตราจารย์แห่งการฟื้นฟู เป็นครั้งแรกของตัวละครที่มี skill ถึง สอง รูปแบบในตัวเดียว skill เอาตัวรอดศิลปะแห่งอัจฉริยะ skill ติดตัวเพิ่ม อี พี สูงสุด skill กดใช้งานมี สอง โหมด Criminal Mode เร่งอัตราเปลี่ยน อี พี เป็น เอช พี ของเราและเพื่อนร่วมทีม Mastermind Mode ฟื้นฟู อี พี กิจกรรมสนุกสุขสันต์ Booyah Day เป็นกิจกรรมพิเศษเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพิชิตไอเทม ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะครับ กิจกรรมที่ สี่ ขุมพลังแห่ง Booyah อัปเดตใหม่ เปิดกล่องเพื่อสะสมโทเค็นและนำมาแลกไอเทมแห่งความ Booyah สามารถซื้อได้เพียงราคากล่องละ สามสิบ เพชร ระยะเวลาการวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาระยะเวลาการวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เอาละวันนี้นะครับเรามาสถานที่เดิมแต่เราจะเปลี่ยนรูปแบบจะไม่ใช้ระเบิดในการจัดการ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับอ่าอย่างเช่นนี้นะผมก็จะก้มลงแบบนี้ผมก็จะเห็นเท้านะครับเห็นเท้าอยู่แบ็คมาฝั่งนี้ดิ เออเนี่ยผมจะเห็นเท้าผมก็จะยิงเท้านะครับนี่เห็นปะมันก็จะเป็นนักกีฬาพอยิงไปปุ๊บกระโดดปั๊บเห็นปะ <laughs> เดี๋ยวผมจะหลบอยู่ที่เต็นท์เดิมนะครับแล้วก็รอจังหวะแบ็คให้สัญญาณคนที่สุดยอดเฮ้ยแบ็ค
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
มีคนยิงแล้วว่ะกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว เฮ้ยวิ่งมาแล้ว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 
ขังให้ทันนะแบ็คถ้าขังได้
วิ่งมาแล้ว เฮ้ยวิ่งมาแล้วเฮ้ยขังขังไม่ได้ขังไม่ได้พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วบอกเข้ามาแล้วบอก
โอเคโอเค พี่ดูอยู่พี่รออยู่
เข้ามาแล้ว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 ข้างในเลยข้างในเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้ว อู้อู้
อ่า
โอ้นี่ไง
นี่ไง
นี่
นักกีฬานักกีฬาหนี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 
นี่นี่ นี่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  เอาละไปฝั่งนั้น ไหนว่ามันอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
โอ้นี่ไง
นี่ไงนี่ไงยิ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 งนักกีฬาแตก
เย้ ไม่กระโดดเลยอะเป็นนักกีฬายังไงวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยได้
กี่ตัวปะสองตัวปะ
เฮ้ยสไนด์สไนด์สไนด์
สไนฆ่าทิ้งฆ่าตัวสไนทิ้งให้ได้ถ้าไม่ได้พี่
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ล้มไม่ตัวนี้ล้มแต่ตัวสไนด์แม่งยิง ไอตัวสไนด์ยังอยู่ไกลไอตัวสไนด์อยู่ไกลเลย
เอาไงอะ มึงยิงทิ้งทำไมเนี่ย
ไอตัวข้างหน้าผมว่าล้มพี่มันโดนสไนด์ยิง นี่ไงตายหมดแล้วไอตัวสไนด์แม่งยิงหมดเลย ผมว่าสไนด์ไม่น่าเอาไว้อะ
เอ๊ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวสไนเห็นแล้วเห็นแล้วมันยิงมึงอยู่ เรียบร้อย
ขาล็อกเป้า
สรุปกูทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
มึงอยู่ตรงไหน
ข้างนอก
ถ้ามันเข้าไปในเต็นท์กูจัดให้ ใช่ขามันแบ็คนั่น
ไหนอะไม่ไม่ไม่น่าเอ้ยขาเฮ้ยเขาแล้ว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  ป๊อปป๊อป <laughs> ติดเก่าเองด้วย
ไม่ต้องรอเลยนี่
นักกีฬานักกีฬานักกีฬา
นี่นี่ โอ้ เห็นขาได้แล้วนักกีฬา นิดเดียวก็เอาวะ
เอ้ย
นี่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 
เอ้ยเอ้ยนักกีฬาเอาไม่โดดเลยไม่อะไรเลย
นี่ไง
ไม่โดดไม่อะไรเลยไม่รู้เรื่องด้วย เด็กเรียนเหรอ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันปกติอย่าลืมเลยแบ็คคนมาเล่นน้อยมันอาจจะรีบตายไปก็ได้
เรียน อ๋ออาจจะอยู่เป็นเงี้ยแบบเรียนอยู่แล้วเล่นใต้โต๊ะแล้วครูไม่เห็นครูยึดแล้วครูเอาไปเล่น
ใช่ครูเล่นกากไงติด
กูเล่นกาแล้วก็ตายไงตายห่า
นั่น
เฮ้ยคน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 
เฮ้ย อีกคนหนึ่ง
เอ้ยผมยิงโดนทิ้งก่อน
ยิงโดนทิ้งก่อน
มันอยู่ตรงป่องอยู่ตรงป่อง
โอเคโอเคโอเค เออคานเข้ามา พี่รอจังหวะพี่รอจังหวะ คานเข้าไปลึกๆเลย
มันยิงเสร็จแล้วไม่มาเลยต้องรอให้ตายก่อนนะ
มันคงระแวงอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนั่งไงนั่งไงเข้ามาแล้ว
เอาแล้วนักกีฬา
อู้ ถึงเวลาแล้วนักกีฬา
กีฬา
ยิงให้ขาหักเลย
ยิงไปสองตัว
อุ้ยสองตัว นี่ไง
สองตัว เอ้ยยิงลมแล้วหนึ่งพี่ นักกีฬาเป็นลมนักกีฬาเป็นลม
เป็นลมแล้ว
นักกีฬาเป็นลม
สับเลยสับเลยสับสับเลย อีกตัวนึงอีกตัวนึง เก็บเฮ้ยไอ้เพนกวินเฮีย มึงหลบไปสิไอ้เหี้ยนี่
ยิง
นี่ไง
เออเออเออกระโดดกระโดดกระโดด
นี่
เออ
ไง
เออ
ขาหักมาเลยขาหักเรียบร้อย
เฮ้ยคนคนคน
ไปหาดิ เฮ้ย คนเหรอ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมไปยิงพี่มันเห็นพี่มันเห็นพี่
พี่พี่พี่เอ้ยสองตัวสองตัว
ถ้าขังได้ก็โอเคแบ็คให้มันเข้าไปชาร์จมึงก่อนแล้วกัน
มันต้องหนึ่งมันต้องหนึ่งพี่ มันต้องข้างหน้ามันกำลังไปชุบเพื่อนอยู่ใต้วอชุบเพื่อน
เออพี่พี่พี่รอพี่รอจังหวะแล้วกันพี่รอจังหวะแล้วกันมึงคานมึงคานเข้าไปเลยมึงคานเข้าไปเลย
มันน่าจะไปยิงพี่ ผู้หญิงเข้ามาผู้หญิงเข้ามาผู้ชายไปหาพี่
ไม่ไม่ผู้ชายก็เข้า
เออผู้ชายมาเข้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 ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่งผู้หญิงเข้ามาแต่ผู้ชายไป ผู้หญิงยิงผู้หญิงก็เก็บศพผมอยู่ผู้หญิงเก็บศพผมอยู่
อืม
ผู้หญิงเก็บศพผมอยู่ไปเร็วๆพี่
เอามึงไม่สนใจเพื่อนเหรอ
ขัง เออ
ถึงเวลาแล้วน้อง
เอามาตั้งไอ้วอลทำไมวะนะเอาสี่ชั้นเลยนะ
อ๋อ กระโดดเด้งขึ้นไปสิกระโดดเด้งขึ้นไปสิ เฮ้ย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 ไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งดิ
อยู่นิ่งๆดิยิงยิง
เฮ้ย ดีดีดี
เออเออ
ขาหักขาหักแน่นอนมึงขาหักแน่นอน เฮ้ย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 
มันไม่อยู่นิ่งไหวนักกีฬา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
กระโดดกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ดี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 
เออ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 
ดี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 โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก
เออเออ เออตายตาย
นี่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 ไง
ตายเออ ตัวจะตาย
รออย่างเงียบๆ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่มันเห็นกู
แล้วพี่ล่อล่อไปทาง
เอ๊ะกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูมองไม่เห็น กูถึงนี่แล้ว
แอบไว้แอบไว้แอบไว้ตรงนั้นแหละ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงต้นไม้ มาแล้ววิ่งมาวิ่งมา
หวังว่ามันจะไม่เห็นกูนะ เอ้ยเข้าไปแล้ว อืม อืมอืมอืม
มีลูกสองมีลูกสอง ตรงศพตรงศพผมตรงศพผม
อืม อืมอืมอืมเป็นไงเป็นไงอืม เป็นไง
เออเออเออ
นี่ นี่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 
เออ เกิดอะไร
เฮ้ยแบ็คมันหลบตรงนั้นนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่
เออ
นี่ไงนี่ไง
แตกไป
อ่ะเฮ้ยแบ็ค
เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู สองตัวสองตัวสองตัว
น่าจะเอ ดับเบิลยู
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมอ้อมอ้อมมาขวาอ้อมมาขวามันจะช้ามึงแล้ว มันจะเข้าไปแล้วเว้ย เข้าแล้ว
เข้าแล้ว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 
สองตัวไหม
ต่อเดียวต่อเดียวต่อเดียวมันเต้นด้วยมันเต้นด้วยอ้าวมันฆ่าแล้วมันเต้นด้วยผมพี่มันเต้นมันโดนขังแล้ว
จบแล้วน้องจบแล้วน้อง
มันเต้นเลยผมพี่มันเต้นเลยผม
เฮ้ยมันเอา เอดับเบิลยู
เอ้ยเฉย
เจาะ นี
เอ่อเออเออเออ
ไง อู้โคตรเจ็บเลย เอาน้องยังไงน้อง
อย่าให้มันรอดไอเด็กนี่
แฟดไปไหม
เออเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เอาเหี้ยไอ้เหี้ยทำไมโดนตัวเองวะ
มันเข้าไปแล้วเนี่ยเหรอเดี๋ยวบอก
ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
ระเบิดดิระเบิดเลย
ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอม ตุ้ม
เฮ้ยมันมันหลบมันหลบ
อ้าวอ้าว
หืม
เฮ้ยหลบหลบหมอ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 
ไม่ยอมหรอก
หลบหมอเต้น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 
เตะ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 
เออ
คนเหรอวะ คนเหรอวะ ใช่เหรอ ไอ้คนคนอยู่ในเต็นท์ไอ้แบ็ค เอาไปมาถึงได้ทำเลย
อ้าว
มีเพื่อนมันปะ
อะไรวะ
อ้าวมันอยู่นั่นแหละนั่นแหละแหละเห็นแล้วเนี่ย
ตะกงกันให้
อ่ะ
เอ้า
อ่ะดี ไอ้เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน
ไอ้คนนี้นะเพื่อนมาเพื่อนมา
ยิงก่อนยิงก่อนเออ
บาเลตพี่
นี่นี่นี่
บาเลตพี่บาเลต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 
มันวิ่งใหญ่เลย
อะไรวะ
อยู่นิ่งดิน้องอยู่นิ่งน้องเอ้ยไอ้โอ้ยบอกขาเพนกวินมึงไปไกลกูดิ นี่
อะไร เอาเนี่ย
คือกูวิ่งมาแล้วกูเห็นขาเว้ยแล้วกูเอ้ยคนแน่ๆเลยลองลองขวางไว้ก่อนดีกว่าไอ้วาวางไว้ก่อนดีกว่าคนจริงๆด้วยเว้ย เฮ้ยมีคนมา เข้าไปเลยแบ็ค
เห็นตัวเดียวนะเห็นตัวเดียวนะ
โอเคโอเค สรุปมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย งั้นเพื่อนมาตั้งนานละ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
โอเคพี่มาแอบดูมันก่อน มันอยู่ระเบิดเข้าไปแบ็ค
เดี๋ยวผมล้มเลย
โอเค
เขาแล้ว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 ยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเก็บศพแล้วเก็บศพแล้ว อืม อืมเนี่ยเอ๊ะ
เสียใจด้วยนะน้อง
เป็นขานะ นั่นน่ะเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละขามันนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นี่ไงนี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละขามันอะ
ดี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 เฮ้ยมันจะตอบโต้แบ็คมันจะตอบโต้นี่ไง
เยอะ ไม่ต่อโต้
ต่อโต้ ต่อโต้นี่ไง
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
แต่มันวิ่งตรงมาใส่กูเลยปะเฮ้ย
มาเข้ามาแล้วนะตัวนึงตัวนึงไม่รู้ ไปพี่ตามหลังไป น่าอยู่ข้างในแหละไปวิ่ง อ้าวไอ้นี่ฟาร์มเสร็จเหลือเพื่อนไว้พี่ยิงมันตาย
อืม อืม
เฮ้ย
อื
เอ้ย
ม
อิ่มอิ่มไปเลยน้อง
เน้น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 ถึงเวลาแล้วน้อง
ยิงมันยิงมันยิงมัน <laughs> เป็นกิน
ไอ้เป็นกวินเฮียดีเรียบร้อย
ไอ้
มึงนี่มันดื้อจริงๆเลยเนาะนี่ไอ้เฮียดี
คนดื้อ